สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกอาจารย์สวัสดีค่ะหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ How many parsnips do I put? All of them.
All of them, yeah, and a carrot too.
Oh, all of them?
Yeah.
That's a lot of carrots for
Yeah, I know. No, not all of them, the carrot, some half.
Okay.
Yeah. มื้อนี้ก็สิวุ่นๆไว้ๆขายกะปิได้เด้อพี่น้องก็จะอยากให้เบิ่งบรรยากาศนะว่าอันเฮ็ดอีหยังเนาะตอนนี้เขากำลังต้มมาม่าให้เด็กน้อยอยู่น้องแมทธิวบ่อยากกันอีหยังล่ะบ่อยากกันอัน breakfast นะบ่อยากซีเรียลว่าซั่นขอก็ได้ไปเฮ็ดอย่างอื่นให้กินละพี่น้องเจสสิก้า you want noodle or not?
Yes.
เขาก็สิต้มมาม่าได้อพี่น้องเอายี่ห้ออันนี้มื้อนี้มาม่าเส้นหมี่เนาะมื้อนี้เนาะใส่ไข่เป็นหน่วยหนึงเทวดาเอ้ยจะเป็นมันยากเทวดาลูกเทวดา เทวดาเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเจสสิก้าทำอะไรลูก
I'm peeling the parsnips.
ปอกเกิดมาปอกเปลือกกัน ปอกเปลือกอันผลไม้บนผลไม้แม่พัก ปอกผักพี่น้องปอกผักปอกผัก parsnip parsnip บอกเขาเอิ้นลูก อันนี้เขาเอิ้นว่าอะไรลูก parsnip บอกมันคือไก่แต่ละขึ้นไปสูงๆแล้วก็ลงมาอย่างนี้ดีกว่า ไม่โอเคอีก <laughs> อาเบิ่งหน้าเจสสิก้าละกันเนอะพี่น้อง <laughs> นั่นแหละอันนี้
Can I tell everybody what else I got?
Yes, what you do?
Oh. I just got a
มามามา noodle
hair straightener
noodle ธรรมดา
for Christmas, and
มาแล้ว จะใส่ไม่ใส่ก็
I straightened the curly parts of my hair, which is the front part, so it's less curly now.
ใส่แล้วเดี๋ยวกิน Come on.
And I curled Mummy's hair as well. Not curled, straightened.
Come on.
<laughs> I straightened Mummy's hair. And I also got these,
มา
so I can listen to
แมทธิว
music without
อันนี้แม่เปิดให้แล้วนี่
having the wires to my phone. And now I'm peeling the carrots.
หัวได้แล้วลูกแม่ทิว you want more soup or not? ก็เอาซุปเดี๋ยวแม่ไปเอาซุปมาให้ใหม่อะไรเสร็จแล้วยัง
Hmm.
เสร็จแล้วบ่ Are you finished yet?
No, I just started the carrots.
เอาเร็วเร็ว มาลูกมานั่งกิน
And I might try curling my hair sometime with the straightener that I got.
นี่น้ำพริกใส่พริกน่ะเสร็จหรือยังอุ้ยเย็นมันหกหลายลูก3 นาทีผ่านไป ข่อยก็สิต้มมาม่าเห็นเจสสิก้าต่อได้บัด เจสสิก้าบอกยังแน่ล่ะพี่น้อง จังหน่อยแม่ยาพ่อนะมาอยู่แม่ยาเราก็สิเตรียมของ เราสิเตรียมอันพวกอันไก่อบไก่ง่วงอบเจสสิก้าใส่ไข่ไหมลูก
Hmm?
You want egg or not?
No.
You sure?
Yeah. I'm not that hungry, but I still want noodles. So just noodles will do.
เสียงดัง เสียงดัง เสียงแดง อย่าให้มันหกหลายลูก โอ้ย
I'm trying.
เฮ็ดคือยากยากเลยพี่น้อง ที่จริงบ่มีเวียกหยังได้มื้อนี้ แค่อันปอกกันแค่รอดให้แม่ยา จะได้ร้อนในฝันหิวเข่าแล้วนี่10 โมงแล้วได้นี่ จะทำให้มันหกหลายลูก
I'm trying.
บีวิแม่ทิวกินข้าว And then coming soon in 10 o'clock. It's now about 9:35, 9:40. Come on, eat your food. เร็วๆมาทิว
Mummy, are my noodles ready?
Yeah? Yeah, okay. No yet, not yet.
Fine.
มาเร็ว
Should I get changed? Like after eating?
Yes.
Okay.
โอ้ยท่านผู้ชมจะอยู่คนเดียวโดดเดียวได้นี่ โดดเดียวเดียวได้เนาะพี่น้องเนาะ ข่อยกะสิเฮ็ด เนี่ยละมื้อนี้กะ ต้มอันเนี้ยล่ะ คิดบ่ออกบอกไม่ถูก ปอกอันผักให้แม่ย่านะให้เรามาเฮ็ด แล้วเฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บเด้ เขาอาหารอันอยู่นี่นะ มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง <laughs> เอาบุญศาสนาคริสต์มื้อนี้ เอาบุญเอาบุญ เฉลิมฉลอง มื้อเฉลิมฉลองทองเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เฉลิมฉลองทองนะมื้อนี้ สิอิ่มกันไปทั่วหน้า You sure you not want noodle, Jessica?
Hmm?
You want mussel? Mussel. Mussel. Do you want mussel?
Mm, no thanks.
You sure? แซ่บเลย ทำน้ำจิ้มแจ่ว
How much longer is that going to take?
โอ้ยลองก็เอาถ้วยมา
Is there not? Are there none of those fish sticks left?
เนาะ
No.
หมดแล้ว
I wanted to put them in there, but okay.
I think they're gone.
Actually, I'll have them.
ซิมมันแซ่บมาก I have to that one and from last night, seafood from last night. You want that one or that one? I think that one.
Forgot what that one tastes like.
You can take in Matthew. I open already one.
Okay, I'll go try it.
Okay. Tell Matthew to eat food then. Before Nani coming. Nani coming, have to open the person again.
Let me eat your food, boy.
น้องแมทธิวกะได้เกมใหม่แล้วมื้อนี้ ได้เกมใหม่ก็เล่นเกมซะแล้ว บอกเฮ็ดหยังก็คือสิบ่เฮ็ดละบาดนี้เกมใหม่ <laughs> เล่นเกมใหม่นะพี่น้อง
Which one did you put in Matthew's?
That one.
I'll have some of that actually.
That one. Up to you. อ่ะ สุกยังวะ ซิมเบิ่งซิซิมเบิ่งซิมเบิ่ง A bit more.
No, I'm not sure which one would taste better.
You take Matthew or not in the bag?
Yeah.
Up to you.
I couldn't really taste it.
Yeah, not taste anything, not taste spicy.
Yeah, I'll have the spicy one then. I'll put it in.
เดี๋ยวนี้ติดใจรสเผ็ดได้พี่น้อง เดี๋ยวนี้ต้องกินเผ็ดๆแน่ได้กินเนี่ย กินแต่กับ noodle นะเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่นะเนี่ย noodle เนี่ย เบื่อนี่แหละพี่น้องอาหารก็เลยจ้าจะกินอีหยัง มาเสร็จละแม่จะคำของแม่ได้ทีนี้ กินมาม่ามาแม่ กินมาแม่มาม่า เบิ่งดอกไม้ ดอกไม้วันคริสต์มาสบาน บ่มี snow เลยพี่น้องปีนี้ snow สเน่ บ่มี
Oh, that's not your mic there.
You see Matthew Nanny coming. You see, you see. ไปบอก daddy แล้วเดี๋ยวบอก Nanny coming เราจะไม่ได้กิน noodle เลยนี่
Oh, well, why won't we be able to eat noodles? I don't get it.
Because you not eat breakfast.
But it is breakfast.
Yeah.
Well, no. Wait, what time is it?
อันมื้อนี้ก็แค่นี้ละพี่น้องพอดีแม่ยา แล้ว
This is brunch.
เนี่ยพอดีแม่ยาแล้วมานะเดี๋ยวสิไปต้อนรับขับสู่เราก่อนเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้ามีอันดีๆสวยๆงามๆสิมาบอกให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ.